ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆของเรา โอสมตมาน นี่ เพื่อนๆของเรา นี่คือเจ้าลิง เจ้าลิง ลิงตีลังกานะครับทุกคน นี่ โชว์สเต็ปเลย โชว์สเต็ป ว้าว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  โอ้ไปนู่นเลย นี่ เต้นคู่กันกับพี่วัว โอ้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  เขาหยุดแล้ว เขาต้องการปรบมือครับ ปรบมือ นี่ และนี่คือคลาว คลาวคือแม่วัวนะฮะ เป็นวัวนม นี่ ว้าวว้าวเดินได้หรือเปล่านะแม่วัว อันนี้ก็คือวัวเหมือนกัน มีวัวสองขา มีวัวสี่ขา ไหนดิ เดินคู่กันหน่อย เฮ้ย วัวเป็นไรไม่รู้ และนี่คือไดโนเสารัส ไดโนเสาร์คอยาวนะครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืช ดูสิครับ โอ้โห เดินไปหา เดินไปหาเจ้าลิงแล้ว เดินไปเตะลิง ลิงไม่ยอมตีลังกา และนี่คือไดโนเสารัส เจ้าทีไทเทอราทอปนะฮะ เขาชื่อไทเทอราทอป โอ้เป็นไดโนเสาร์เชื่องช้านะฮะ โอเค เป็น elephant ช้าง นี่คือช้างเอเชีย elephant เอ้ยคลอดลูกแล้วอะไรหล่นออกจากท้องเนี่ย elephant ช้าง อ้าว นี่คือกิ้งก่ายักษ์ โอ้ เจ้ากิ้งก่ายักษ์ตัวใหญ่ ใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ ตีลังกาใหญ่เลยนะนั่นน่ะ โอเคทุกคน วันนี้ก็ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย